อยู่กับผมเซลแม็กและด้านหลังผมนี่คือ V23 PEAK ครับผมราคา 879,900 บาท คันนี้ก็ลูกค้าสั่ง ของแต่งนะผมมาติดตั้งก่อนออกจากโชว์รูม มาดูกันว่าคันนี้เนี่ยมีติดตั้งอะไรไปบ้างครับผม เริ่มกันที่ด้านหน้าตัวรถก่อนเลยนะผมด้านหน้าตัวรถก็มีการติดตั้งนะผมเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าตัวนี้ เป็นสีดำเงา นี่กระจังหน้าก็ เป็นเส้นตรงนะอันนี้สีดำเงา gloss black นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นครอบไฟ ตัวนี้ก็เป็นสีดำเงาเหมือนกันเข้ากับ ของเดิมของตัวรถเลยนะของเดิมตัวรถก็เป็นสีนี้นะผมด้านหน้านี้ก็จะเป็น เรียกว่าขอเรียกว่าเป็นกันชนแล้วกันนะครับผม อันนี้คือตกแต่งเพื่อความสวยงามนะ นี่ตัวนี้ก็เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถเข้าไปนะครับเนี่ยอันนี้สีดำเงาอันนี้ก็เป็นออกสีดำด้านๆเนี่ยเพิ่มความดิบเข้าไปด้านหน้าต่อกันที่ด้านข้างของตัวรถครับผมด้านข้างของตัวรถ เราก็มีการตกแต่งเป็นตัวนี้นะผมบันได เอาไว้ปีนขึ้นไปเก็บของสัมภาระด้านบนนะผมเป็นแหลกหลังคาวิธีการใช้งานก็เราก็ปลดล็อกตรงนี้ออกมาก่อนนะผมแล้วก็ ดึงออกมา เรียบร้อย ตัวนี้ก็มีกุญแจไขนะสามารถล็อกได้ครับผม เวลาเก็บก็พับ ไปแบบนี้นะผม ก็ ดันเข้าไป ด้านนอกขวาของตัวรถก็มีการติดตั้งเป็นอุปกรณ์กล่องผมภายนอกตัวรถเอาไว้เก็บสัมภาระภายนอกตัวรถก็เป็นอุปกรณ์ที่มีเป็นของที่มีกลิ่นก็ได้นะผมหรือว่าเป็นเอาไว้เราแคมปิ้งนะผมเราก็สามารถเอาของเนี่ยมาวางตรงนี้ได้นะผมเนี่ยแล้วก็เป็นชั้นวางของนะผมตัวนี้ขวดน้ำอะไรก็ได้นะผมชุดชงกาแฟมาวางตรงนี้ได้ สำหรับด้านหลังของตัวรถก็มีการตกแต่งเป็นสปอยเลอร์นะผมอันนี้เป็นสีดำเงา ก็เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะแล้วก็ลงมาด้านล่างตรงนี้นะผม ตัวนี้เป็นชุดครอบไฟด้านหลังนี่ไงเท่เป็นลายตะแกรง แล้วก็ ที่เห็นเด่นๆอยู่นี่เลยครับผมก็เป็นชุด tow bar นะผมเอาไว้แบบว่าเรา ใส่จักรยานเข้าไปขนย้ายจักรยานนั่นเองตัวนี้สามารถพับเก็บได้หรือว่าจะถอดออกก็ได้นะผมถ้าเกิดว่าเราจะ ยังไม่ได้ใช้ก็เป็นการประหยัดพื้นที่นั่นเองนะผม ก็อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเอาจักรยานนะผมมาใส่ให้ดูแล้วก็เดี๋ยวลอง ขับรถว่าแบบว่าระหว่างขับเนี่ยจักรยานมันอยู่ด้านหลังมันเป็นยังไงบ้างครับผมถ้าท่านไหนที่อยากจะสอบถามโปรโมชั่นนะผมสำหรับ รถยนต์V23 คันนี้ผมก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะผมตามที่อยู่ในคลิปนี้นะผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยสำหรับวันนี้ผมขอกราบลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ